VAR Special วันนี้ขอเสนอ100เหตุผลของคนหมดใจลิโอเนล Messi ก่อนที่จะรับชมคลิปของเรา อยากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง VAR Football ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนบอลทั่วโลกให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็สั่นสะเทือนทั้งวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้กับสถานการณ์ของ Messi กับบาร์เซโลนาเพราะตอนนี้เจ้าตัวได้เข้าไปคุยกับโค้ชคนใหม่อย่างโรนัลด์ คูมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าอนาคตของเขาเนี่ยมันช่างมืดมนซะเหลือเกินนะครับล่าสุด Messi ก็ได้เข้าไปคุยกับบอร์ดบริหารเรื่องของการย้ายทีมอย่างเร่งด่วนนะครับบอร์ดบริหารก็ออกมาตอบโต้ว่า Messi ควรที่จะเคารพสัญญาและก็ได้ตั้งค่าตัวของ Messi อยู่ราวๆ700 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยและวิเคราะห์กันดูว่าเพราะอะไร Messi ถึงต้องการย้ายทีมครับประเด็นแรกครับอย่างที่ทราบกันดีว่า Messi เขาคือทุกๆอย่างของบาร์เซโลนานะครับสื่อและแฟนบอลก็ชอบโยนความกดดันให้กับ Messi มากจนเกินไปด้วยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับ Messi มีอิทธิพลสูงส่งถึงขนาดที่ท่านประธานสโมสรยังต้องเกรงใจครับเลือกโค้ชเองได้ฮะไม่พอใจโค้ชคนไหนกุนซือคนไหนก็สั่งเบื้องบนปลดได้เลยนะครับไม่ชอบเพื่อนร่วมทีมคนไหนก็สั่งบอร์ดให้ขายทิ้งหรือรักใครชอบใครก็ชี้นิ้วบอกได้เลยนะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับจริงเท็จขนาดไหนนะครับแต่เชื่อได้เลยว่า Messi ค่อนข้างที่จะกดดันและไม่ค่อยพอใจกับเรื่องราวอะไรแบบนี้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆก่อนหน้าที่บาร์ซ่าจะคว้าอองตวน กรีซมันน์จากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมเนี่ยก็มีข่าวออกไปว่า Messi เป็นคนบอกให้บอร์ดบริหารคว้าตัวกองหน้าดีกรีแชมป์โลกมาร่วมทัพนะครับสุดท้ายก็มาจริงๆนะแต่ฟอร์มดันไม่ดีนะฮะก็เลยตกไปที่ Messi นะครับว่าเลือกผิดนู่นนี่นั่นซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง Messi อาจจะไม่เคยบอกกับบาร์ซ่าเลยก็ได้ว่าอยากได้กรีซมันน์นะครับต่อด้วยเรื่องราวของกุนซือครับย้อนไปเมื่อปี 2013 ครับสมัยตาต้ามาติโนคุมบาร์ซ่าก็มีข่าวออกมาว่า Messi ไม่พอใจกุนซือบ้านเดียวกันนะครับเรื่องของแท็กติกการซ้อมการเปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามจนสุดท้ายครับตาต้าก็โดนเด้งไปซะอย่างนั้นนะครับโดยข่าวระบุว่า Messi นี่แหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังยกตัวอย่างอีกประเด็นเลยก็ว่าได้นะครับการเข้ามาของกีเก้เซเตียนกุนซือคนปัจจุบัน Messi ก็โดนลากเข้าไปเอี่ยวอีกแล้วครับเป็นคนชี้นิ้วจิ้มเลือกเฮดโค้ชคนนี้เข้ามาเองเพราะชื่นชอบสไตล์การทำทีมครับแต่ผลงานของเซเตียนมันก็ไม่ได้ดีดั่งใจหวังครับกำลังจะเสียแชมป์ลาลิก้าฤดูกาลนี้ให้กับเรอัลมาดริดครับผลก็กลับมาที่ Messi อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเลือกผิดทั้งที่เจ้าตัวอาจจะไม่ได้เลือกเลยก็ได้นะครับนอกจากปัญหาแฟนบอลและสื่อแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องราวของบอร์ดบริหารก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญอีกหนึ่งประเด็นนะครับช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับหากจำกันได้ก็บาร์ซ่ามีข่าวเสียหายออกมาทำนองว่าผู้เล่นบาร์ซ่าไม่ยอมลดค่าเหนื่อยซึ่งแทนที่บอร์ดบริหารหรือโจเซฟมาเรียบาโตเมลนะครับประธานสโมสรจะออกมาปกป้องนะครับจน Messi ทนไม่ไหวครับออกมาชี้แจงด้วยตนเองผ่าน IG นะครับพร้อมกับปกป้องลูกทีมเพื่อนที่ร่วมทีมด้วยนะครับของตัวเองด้วยนะฮะและแน่นอนว่าเรื่องนี้ Messi ก็แอบเคืองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเท่านั้นไม่พอครับบาโตเมลก็ให้สัญญาส่งๆไป เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ Messi เขาไม่พอใจครับโดยบาโตเมลนะครับได้พูดส่งว่าพยายามจะดึงตัวเนย์มาร์กลับมาให้ได้นะฮะนี่เป็นคำพูดของบาโตเมลนะที่ลั่นวาจาเอาไว้เพิ่งทุ่มเงินกว่า120ล้านยูโรกระชากตัวออโตกิสมันเข้ามาร่วมทีมนะฮะก็ดูเหมือนว่าฟังดูแล้วก็รู้ว่าขายฝันนะไหนจะอีกบทสัมภาษณ์ตอนเออร์เนสโต บันเดเด้นะครับยังคุมทีมที่บอกเอาไว้ว่าเราจะปลดบันเดเด้ออกจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อชาบีเฮอร์นันเดสเข้ามาคุมทีมแทนซึ่งเรื่องจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยปัญหาภายในต่างๆมากมายนี่แหละก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ Messi เบื่อบาร์ซ่าเลยก็ได้นะครับนำซ้ำครับปัญหาเรื่องของภาษีที่สเปนก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ Messi ในวัย 33 ปีเบื่อและเอื่อมละอามากนะครับเพราะในปี 2017 Messi ถูกศาลตัดสินว่าเขาจงใจหลีกเลี่ยงภาษีทำให้โดนสั่งปรับไปเกือบ10 ล้านบาทโทษจำคุกอีก 21 เดือนนะครับแต่ได้รับการรอลงอาญาซึ่งเรื่องนี้ทำให้ชื่อเสียงของ Messi เสียหายไปมากพอสมควรนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับความกระหายของบาร์ซ่าครับในการซื้อขายนักเตะครับเลาตาโร มาร์ติเนสก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่มีข่าวกับบาร์ซ่ามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเป็นกองหน้าเพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาของ Messi เล่นอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับแต่สุดท้ายครับดูเหมือนว่าจะไม่สู้ราคาและเนย์มาร์ก็เงียบหายไปครับสงสัยจะไม่ซื้อกลับมาแล้วล่ะนะยิ่งดีลล่าสุดนะครับขายอาตูให้ยูเว่ครับแล้วเอามิลาเลมปานิชมาแทนนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่า Messi คิดยังไงแต่แฟนบอลบาร์ซ่าส่วนใหญ่เขาไม่ happy เป็นอย่างมากในการทำทีมแบบนี้นะครับสัญญาของ Messi กับบาร์ซ่าเหลืออีกแค่ปีเดียวแต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะต่อออกไปนะครับแถมยังมีเงื่อนไขที่ว่า Messi เนี่ยสามารถยกเลิกสัญญาได้ทันทีตอนจบฤดูกาลแต่เชื่อว่า Messi คงไม่หักหน้าทีมรักขนาดนั้นทว่าไอการรอให้หมดสัญญาแล้วย้ายฟรีนี่ก็ไม่แน่นะเพราะถ้าบอร์ดบริหารบาร์ซ่ายังนิ่งเฉยอยู่แบบนี้ก็มีสิทธิ์สูงมากที่จะเสียดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลไปแบบฟรีๆสุดท้ายนี้แล้ว Messi จะย้ายหรือไม่พวกเราประชาชนชาวไทยก็ต้องทำงานหาเงินใช้หนี้ค่าเรือดำน้ำกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของ VAR Football ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ